ผมวิทยาสามสุวรรณนะครับผู้แทนจากการประปาส่วนภูมิภาคนะฮะต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะฮะที่ให้ความสนับสนุนนะฮะในส่วนของน้ำกินน้ำใช้นะฮะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านดร.สมเกียรตินะครับจำวงศ์นะฮะเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ลงมาลง กำกับดูแลในส่วนของน้ำกินน้ำใช้นะฮะซึ่งปัจจุบันนะฮะการประปาส่วนภูมิภาคได้เพิ่มกำลังผลิตณอ่างเก็บน้ำคลองหลวงเป็นระยะที่2นะฮะซึ่งคาดว่าจะใช้งานได้ในปี 2565 นะฮะซึ่งในการดำเนินการในส่วนนี้จะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในส่วนของน้ำกินน้ำใช้ที่จะรองรับไปในอนาคตนะฮะแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาของทางฝั่งชายขอบของทางจังหวัดฉะเชิงเทราได้ด้วยนะฮะแล้วก็ดังนั้นดร.สมเกียรติให้ ความสำคัญในของส่วนของความร่วมมือของหน่วยงาน ซึ่งปัจจุบันฮะเรากับชลประทานแล้วก็เมืองพัทยาได้มีโครงการที่จะนำน้ำท่วมนะฮะที่จะสูบมาเก็บมาในใช้ในฤดูแล้งนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือการนำน้ำจากแม่น้ำบางปะกงมาพักเก็บในสระนะฮะซึ่งจะเป็น ที่ดินสาธารณประโยชน์ของโยธกาของจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะได้เอามาเก็บกักเพื่อจะใช้ในฤดูแล้งเหมือนกัน แล้วก็โครงการของมตรบึงฝรั่งที่จะสามารถลดภาระการกระจายต้นทุนน้ำดิบในฤดูแล้งได้ แล้วก็โครงการท่าลาดก็เช่นเดียวกันที่จะเอามาช่วยสนับสนุนเมืองฉะเชิงเทรานะฮะแล้วก็โครงการคลองหลวงนี้ก็จะมีความสำคัญที่จะรองรับอนา